เราได้ทำทั่วหน้ากัน จงเสกสรรสร้างสุขพ้นทุกข์เทิน ขอบุญญาบารมีขององค์พระธาตุยาคูได้ปกปักรักษาคุ้มครองปวงข้าพเจ้า โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านรองผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดและในระดับอำเภอท้องถิ่นท้องที่ตลอดจนพี่น้องนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณนี้และอยู่ทางบ้านแม้ว่าวันนี้และวันต่อๆไปที่ท่านจะมาร่วมงานขออานิสงส์นี้จงปกปักรักษาคุ้มครองท่านด้วยเถิด สาธุ ขออนุญาตนิดนึงค่ะทั้งหมดวางมือแถวตรง จัดแถว จัดแถวกับการแขนตรงค่ะ อาแม่ขอแถวนี้ แถวนี้สามแถวมาฝั่งนี้ ที่หลังงานมานะแม่นะ อากางแขนออกค่ะ ทั้งหมด มานี่ลูกโรงเรียนมามาทั้งปีมันมันใกล้ใกล้ผู้หลักผู้ใหญ่ลูกนะ ทั้งหมดขวาหัน กางแขนแบบนี้ขวาหันแล้วกางแขนออก ขวาหันแล้ว ขันมือสู้นกันบ่ได้ค่ะยับออกขันมือสู้นกันบ่ให้สู้นค่ะ บ่ให้สู้นค่ะบ่ให้สู้น อ่ะบ่ให้สู้นเด้อผู้ใดสู้นให้ยับออก ทั้งหมดขวาหัน อ่ากางแขนอีกสู้นมา ขันบ่สู้นจังให้นักยืนขันสู้นระยับออก อ่าวางมือ ขวาหัน กางไปอีกสู้นบ่ สู้นบ่ บ่สู้นเนาะ อ่า ขวาหัน อ่อนซ่อนนั่งล่ำแต่น้อเนาะ สาธุเด้อ ขึ้นไปพุ่นผู้เป็นเจ้าของ หมอยขึ้นไปบนเวที ยับมา แม่สีลีอยู่เลาะนี่ละ อ่าโอเคค่ะ อ่าคอนเซปต์ของเราคือ รำท่าไหนก็ได้บุญเท่ากัน เอาท่องไว้ ใส่ชุดไหนก็ได้บุญเท่ากัน มันสิพิษสิถือกันล่ำไปเลยห้ามยืนอยู่กับที บ่ให้หยุดอ่าเพลงที่สามจะเป็น cover dance นะคะผู้ใดอยากเต้นท่าใดก็เต้นเลยเต้นท่าสุภาพนะเต้นท่าสุภาพนะอ่าเพลงหนึ่งกับเพลงสองตามแบบก่อนนะคะตามแบบก่อน โอเค